คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง ตุ๊กตาคิตตี้ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคิตตี้ จริงๆแล้วหลานของแอดเองก็เป็นคนที่ชอบคิตตี้มาก แต่หากทุกคนได้ฟังเรื่องราวนี้แล้ว วันหน้าหากทุกคนมองคิตตี้ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเพียงความน่ารักของมันอีกต่อไปก็เป็นได้ และจัดมาเล่าใน EP ที่ 71 นี้ เราก็มาพบกันว่าด้วยเรื่องของ คดีสะเทือนขวัญแห่งเกาะฮ่องกง คิตตี้สังหาร หากกล่าวถึงตัวการ์ตูนยอดฮิต คงไม่มีใครไม่รู้จักเฮลโลคิตตี้ บางคนอาจคิดว่าคิตตี้คือแมว หากแต่ความจริงแล้ว บริษัทซานริโอได้ออกแบบมาบอกว่าคิตตี้นั้นเป็นเพียงมนุษย์เด็กผู้หญิง ไม่ใช่แมวแบบที่ทุกคนเข้าใจกัน และคดีที่กล่าวถึงในวันนี้ก็มีคิตตี้เป็นส่วนร่วมหนึ่งด้วย ย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1999 ที่เกาะฮ่องกง มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้น เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งนาม ฟ่านมันยี อายุ 23 ปี ถูกชายกลุ่มหนึ่งลักพาตัวไปในอพาร์ตเมนต์ที่ถนนแกนวิล 31 ในย่านจิมซาจุย โดยชายกลุ่มนั้นมี 3 คนประกอบด้วย ชานมันลก อายุ 34 ปี เหลียงชิงโช อายุ 27 ปี และเหลียงไหวหลัน อายุ 21 ปี ชายทั้ง 3 คนมีอาชีพเป็นนักเลงหัวไม้ รับจ้างทวงหนี้ นิสัยแมงดาเกาะบรรดาหญิงสาวกินไปวันๆ และสาเหตุที่ต้องลักพาตัวฟ่านมันยี เพราะเธอไม่ได้ใช้หนี้ตามกำหนดให้กับพวกเขา เธอเป็นหนี้ประมาณ 20,000 ดอลลาร์ฮ่องกง หรือราวๆ 84,000 บาทไทย เพราะสาเหตุนี้ทำให้พวกเขาลักพาตัวเธอมากักขังไว้ในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น วันที่ 17 มีนาคม ปีค.ศ. 1999 ชายทั้ง 3 เริ่มลงมือทรมานหญิงสาว ฟ่านมันยี พวกเขาลงมือทำร้ายเธอทุกวัน ตีหัวเธอจนเลือดออก พวกเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเธอจะยอมใช้หนี้ให้กับพวกเขา และมันก็เริ่มหนักข้อขึ้น ชายหนุ่มทั้งสามช่วยกันรุมเตะตามลำตัวของเธอจนบอบช้ำ และเอาน้ำมันกับพริกสดมาทาถูตามบาดแผลและริมฝีปากของเธอ ทำให้เธอทรมานจากความแสบร้อนของพริกสด ตามลำตัวและบาดแผลของเธอ หนำซ้ำยังบังคับให้เธอดื่มปัสสาวะ และบังคับให้เธอทานอุจจาระของตัวเองอีกด้วย นั่นยังไม่สาแก่ใจชายทั้งสามคน พวกมันเอาสิ่งของร้อนมานาบบนผิวหนังของเธอ และละเลงบนเรือนร่างอันเปลือยเปล่าของเธอ จนกระทั่งเธอหมดสติไป แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ชายทั้งสามคนหยุดความพยายามที่จะทารุณเธอ เมื่อเธอหมดสติลง ชายทั้งสามคนก็จับเธอมัดไว้กับขื่ออยู่นาน หลังจากนั้นก็เฆี่ยนตีเธอ และเอาไฟรนเท้าเธอ พร้อมกับเฆี่ยนเธอซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายชั่วโมง เพื่อหวังปลุกให้เธอตื่นขึ้นมา หลังจากที่เธอหมดสติไป จนกระทั่งช่วงเมษายน ปีค.ศ. 1999 ร่างกายที่ผ่านการถูกทารุณจนบอบช้ำ และไม่อาจทนพิษบาดแผลได้ไหวอีกต่อไป นั่นทำให้เธอเสียชีวิตในที่สุด สภาพศพของเธอมีใบหน้าบวมปูด เลือดกบปาก ร่างกายเต็มไปด้วยแผลพุพองและมีน้ำหนองไหล หลังจากที่ชายทั้งสามคนรู้ว่าฟ่านมันยีเสียชีวิตแล้ว ก็ตกใจเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่คิดว่าเธอจะขาดใจตายเร็วขนาดนี้ ทรมานกันขนาดนั้น ยังกล้าคิดอีกนะว่าจะสามารถทนต่อไปได้ โหดเหี้ยมจริงๆค่ะ พวกเขาปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับศพของเธอดี เพื่อไม่ให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงตำรวจ จึงมีความคิดที่จะกำจัดศพของเธอ พวกเขาเอาร่างที่ไร้วิญญาณของเธอ อุ้มไปที่อ่างอาบน้ำ แล้วช่วยกันชำแหละร่างกายของฟ่านมันยีออกเป็นชิ้นๆ ก่อนจะต้มน้ำเดือดมาลวกชิ้นเนื้อร่างกายของเธอจนสุก เหมือนกับเป็นเนื้อหมูไม่มีผิด อีกทั้งพวกเขายังเอาอวัยวะภายใน เช่น เครื่องใน หัวใจ ตับ ปอด และกระดูกบางส่วน แยกใส่ถุงพลาสติกหลายใบ ก่อนที่จะเอาไปทิ้งกระจัดกระจายกันในพื้นที่ต่างๆ พวกเขาทั้งสามแบ่งหน้าที่ในการวางแผนชำแหละศพครั้งนี้ โดยนายเหลียงชิงโช รับผิดชอบในการชำแหละเครื่องในออกจากท้องของเธอ ทันทีที่เขาเห็นลำไส้ไหลออกมาจากท้อง เขาก็อาเจียนออกมาทันที ส่วนเพื่อนของเขาอีกคน เป็นคนตัดส่วนหัวของเธอออกมาจากร่างกาย ก่อนที่จะทำการเลาะฝ้ายตุ๊กตาคิตตี้ ดึงนุ่นออกมาจากตุ๊กตา แล้วยัดเอาส่วนหัวของฟ่านมันยีเข้าไปไว้ภายในตัวของตุ๊กตาแทน ส่วนต่างๆที่เหลือถูกทิ้งไปพร้อมกับขยะครัวเรือนตามถังขยะ หลังชำแหละศพเสร็จสิ้น พวกเขาก็ตกแต่งห้อง ทาสีใหม่ เพื่อกำจัดหลักฐาน กลบเกลื่อนร่องรอย อำพรางคดีอีกด้วย ผ่านไป 2 เดือน ในวันที่ 14 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1999 วันเวลาและเหตุการณ์นี้ได้ผ่านไปอย่างเงียบๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกเปิดโปงขึ้นมา โดยแฟนสาวของหนึ่งใน3ฆาตกรนั่นเอง เธอเข้าแจ้งความกับตำรวจ แล้วเล่าความจริงทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง ด้วยเหตุผลว่า ในทุกๆค่ำคืน เธอไม่อาจอยู่อย่างเป็นสุขได้ เพราะโดนดวงวิญญาณของฟ่านมันยีตามรังควานไม่หยุด อีกทั้งเธอยังฝันร้ายอย่างต่อเนื่อง จนเธอกลายเป็นโรคประสาท และต้องเข้ารักษาโดยพบกับนักสังคมสงเคราะห์อย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้ในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่อพาร์ตเมนต์ในย่านจิมซาจุย ภายในห้องที่ฟ่านมันยีถูกฆาตกรรมนั้น แม้จะถูกตกแต่งและทาสีใหม่แล้วก็ตาม แต่สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาตรวจค้น เป็นเพียงห้องเช่าที่สกปรก รกร้าง และส่งกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง สภาพห้องเต็มไปด้วยขยะและคราบเลือด อีกทั้งหลักฐานที่หลงเหลือให้เห็นคือ มีด และหม้อสแตนเลส หม้อดิน ที่มีเศษเนื้อเน่าติดอยู่ เชื่อว่าน่าจะมาจากการถูกใช้ต้มชิ้นส่วนเพื่ออำพรางศพ ซึ่งคาดการณ์ได้ไม่ยากว่าที่แห่งนี้เคยเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นจริงๆ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบตุ๊กตาคิตตี้เปื้อนเลือดถูกวางพิงอยู่ที่ผนังริมทางเดินอีกหนึ่งตัว จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าภายในตุ๊กตาคิตตี้มีศีรษะพร้อมซี่ฟันและอวัยวะภายในบางส่วนถูกยัดอยู่ภายในตัวของตุ๊กตาคิตตี้นั้น จากข้อมูลคำให้การและหลักฐานต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมไว้ได้นั้น ทำให้ในเวลาต่อมา ฆาตกรทั้ง3คนก็ถูกจับกุมตัวมาดำเนินคดี หากแต่คดีนี้ก็มีช่องโหว่เกิดขึ้นในแง่ที่ไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าฟ่านมันยีเสียชีวิตเพราะเหตุใด นั่นทำให้ฆาตกรทั้ง3คนใช้ช่องโหว่นี้ในการต่อสู้ในชั้นศาล พวกเขากล่าวว่าเธอตายเพราะกินยาเกินขนาด ซึ่งฆาตกรทั้ง3เชื่อมั่นเหลือเกินว่า นอกจากเขา3คนแล้วก็ไม่มีใครรู้เห็นเรื่องนี้อีก และสภาพศพของฟ่านมันยีก็ยากต่อการพิสูจน์ถึงความจริงนี้ได้ และเชื่อว่าศาลยังมีหลักฐานไม่เพียงพอที่จะเอาผิดกับพวกเขาได้ หากแต่ฆาตกรทั้ง3คิดผิด เพราะในที่สุดคดีนี้ศาลได้ตัดสินให้ฆาตกรทั้ง3ต้องรับโทษจากการกระทำผิดด้วยการจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งปกติหากเกิดคดีเช่นนี้ในจีนแผ่นดินใหญ่ ศาลจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดถึงขั้นประหารชีวิต แต่สำหรับในฮ่องกง เมืองที่มีการเกิดอาชญากรรมต่ำที่สุดในโลกนั้น ไม่มีกฎการลงโทษเช่นนั้น เหมือนจีนแผ่นดินใหญ่ จึงทำให้ฆาตกรทั้ง3ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่มีโอกาสที่จะถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อเวลาผ่านไป 20 ปี หลังจากเกิดคดีเพียง 2 ปี ด้วยความโด่งดังและน่าสะพรึงกลัวของคดีนี้ มันจึงถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Human Pork Chop ในปี 2001 หรือชื่อไทยคือซุปเนื้อสาวคาวอำมหิต โดยมีการอ้างอิงและดัดแปลงมาจากเรื่องราวของคดีคิตตี้สังหารนั่นเอง พอมีข่าวออกไปเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุฆาตกรรม ผู้เช่าต่างพากันย้ายออก เจ้าของเล่าว่า ปากต่อปากของผู้มาเช่าต่างบอกว่า มีคนถูกวิญญาณตามหลอกหลอน จนไม่มีใครกล้ามาเช่า เมื่อไม่มีผู้ใดมาเช่า เจ้าของอพาร์ตเมนต์จำใจต้องปิดมันลง และทุบตึกอพาร์ตเมนต์ทิ้งในปี 2012 และในปัจจุบัน อพาร์ตเมนต์ที่ถนนแกรนวิลในย่านจิมซาจุย ก็ได้ถูกปรับปรุงให้เป็นร้านเสริมสวย และร้านขายเสื้อผ้าชุดชั้นในไปแล้ว หากแต่ตำนานความเหี้ยมโหดของคดีคิตตี้สังหาร ก็ยังคงเล่าขายสืบต่อกันมาอีกยาวนาน รู้สึกขนลุกมากๆเลยนะคะ หลังจากการฆาตกรรมแล้ว ก็ยังมีใครหลายคนพบเห็นดวงวิญญาณของเธอ จนกระทั่งไม่สามารถอยู่ได้ ถึงขนาดต้องทุบตึกอพาร์ตเมนต์ทิ้งกันเลยทีเดียว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ไม่พลาดกด Subscribe นะคะ เราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ